สวัสดีค่ะ นิดาสปอย วันนี้จะมาสปอยต่อใน EP ที่ 4 รักมั้ยนะเลขาคิม ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ ความบังเอิญนี้ทำให้ทั้งคู่ตกใจมาก พอตั้งสติได้ เลขาคิมก็รีบผละออก และหาเรื่องไปเติมน้ำแข็งทันที พอกลับมาอีกทีก็พบว่าเขาหลับไปแล้ว และเขาก็กำลังฝันร้าย เขาฝันถึงบ้านร้าง และผู้หญิงที่สวมรองเท้าสีแดงอีกครั้ง ก่อนจะสะดุ้งตื่นมานั่งหอบแฮกๆเลขาคิมรีบมาประคองและถามเขาว่า ฝันร้ายแบบนี้บ่อยไหม ท่านรองตอบเลี่ยงๆว่า ไม่รู้สิ ผมไม่อยากอยู่คนเดียวเลยในคืนนี้ เขาขอให้เลขาคิมนอนค้างที่นี่กับเขา แต่เลขาคิมอึกอักเพราะคิดไปไกลว่า เขาจะขอให้เธอนอนด้วย เลยถูกท่านรองล้อว่า คุณหวังอะไรอยู่หรอครับ เลขาคิมเขินมาก แต่พอดีมีคนโทรมาหาท่านรอง เขาจึงบอกให้เลขาคิมกลับบ้าน และยังล้อเธอว่า ขอโทษที่ทำให้ฝันสลายนะ ตอนที่เดินอยู่นั้น เลขาคิมเดินชนเข้ากับมอร์เฟียสโดยไม่ได้ตั้งใจ เขาพูดยิ้มๆว่า ระวังหน่อยสิครับ และก้มลงผูกเชือกรองเท้าให้เลขาคิม เขาพูดว่า ปล่อยไว้แบบนี้เดี๋ยวก็เดินสะดุดหรอกครับ เลขาคิมประทับใจในความใจดีของเขามาก มอร์เฟียสมาหาท่านรอง เขาพูดว่า บอกตามตรงนะ ฉันมาที่นี่เพราะอยากยกโทษให้นาย มันยากนะ เพราะฉันยังจำเหตุการณ์ครั้งนั้นไม่แม่น แต่การโกรธเกลียดนายมีแต่ทำให้ฉันทุกข์ใจมากขึ้น ฉันก็เลยคิดว่าฉันยกโทษให้นายดีกว่า แต่ท่านรองพูดว่า กลับไปซะเถอะ ฉันเหนื่อยแล้ว เลขาคิมกลับมาถึงบ้าน และนึกสงสัยว่าทำไมท่านรองถึงกลัวสายเคเบิลนัก เธอนึกย้อนไปถึงตอนที่เข้ามาทำงานใหม่ๆ และได้รู้เรื่องนี้ นั่นเป็นครั้งแรกที่เลขาคิมได้เห็นเจ้านายที่ไร้ทิฏฐิในทุกๆด้าน ทำตัวเหมือนคนธรรมดาต่อหน้าเธอ เธอเริ่มคิดปะติดปะต่อเรื่องสายเคเบิลรัดของกับรอยแผลเป็นบนข้อเท้าของท่านรอง และสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านรองกันแน่ เลขาคิมส่งข้อความบอกว่า เธอยกเลิกตารางงานของเขาหมดแล้ว เพื่อให้เขาได้มีเวลาพักผ่อน ท่านรองบ่นกับตัวเองว่า จู้จี้อีกแล้วน่าเบื่อจริงๆ แต่เขาก็ยิ้มอย่างพอใจ ที่ศูนย์ศิลปะของบริษัทคู่แข่ง จงใจเลื่อนวันเปิดขึ้นมาก่อน ท่านรองตัดสินใจแก้เกม ด้วยการเลื่อนวันเปิดพิพิธภัณฑ์ และศูนย์ศิลปะของบริษัท ให้เร็วกว่าคู่แข่งเข้ามาอีกเป็นเดือนทำให้ทุกคนต้องเร่งงานอย่างหนัก ท่านรองกับเลขาคิมมาสำรวจความเรียบร้อย และพบว่าหลายแผนกกำลังกังวลเพราะเตรียมงานไม่ทัน เลขาคิมใช้ไหวพริบหาวิธีการที่จะทำให้งานเร็วขึ้นได้ ทุกคนโล่งใจมาก ตอนเลขาคิมกับท่านรองเดินมาถึงแผนก ไฟก็ดับวูบทั้งตึก เลขาคิมเปิดไฟฉายที่โทรศัพท์ ท่านรองหันกลับมาเห็น ก็ร้องเหวอด้วยความตกใจ เลขาคิมหัวเราะขำและพูดว่า สีหน้าท่านตอนตกใจเมื่อตะกี้น่ารักดีนะคะ พูดจบ พวกเขาก็เขินกันเอง ท่านรองแก้เขินด้วยการพูดว่า เลขาคิม ผมไม่ได้น่ารักนะ ผมเท่บาดใจต่างหาก ทั้งคู่มานั่งรออยู่เงียบๆ แบบต่างคนต่างเขิน เลขาคิมแก้เขินด้วยการไปหยิบหนังสือเล่มโปรดของเธอออกมาจากชั้น และบอกว่าเดทแสนโรแมนติกของเธอมาจากหนังสือเล่มนี้แหละ ท่านรองนั่งมองเลขาคิม อ่านหนังสือด้วยสายตาอ่อนโยน เลขาคิมอ่านตอนที่เธอชอบเป็นพิเศษ ที่เขียนว่า ฉันอยากมีความสัมพันธ์ แบบที่ช่วยให้ความเหนื่อยล้าตลอดวันของฉันหายไป เพียงแค่ได้กอดคุณครั้งเดียว ถึงคุณจะไม่ได้ทำให้ฉันใจเต้นตึกตักทุกวินาทีก็ตาม เลขาคิมหันมาเห็นท่านรองจ้องเธออยู่ เขาจึงแก้เขินด้วยการบอกว่า เด็กน้อยจะตาย ฝักบัวระดับ first class ที่มีประจุไอออนวิตามินกับระบบฆ่าเชื้อ ก็เพียงพอให้ความเหนื่อยล้าทั้งวันของผมหายไปแล้ว เลขาคิมบอกว่า ท่านอาจคิดว่ามันเด็ก แต่นี่เป็นความรักแบบที่ฉันใฝ่ฝันเลยนะ ท่านรองมองเลขาคิม และพูดแบบเผลอๆว่า ผมเคยบอกไหมว่าคุณสวย เลขาคิมดูนึกไม่ถึง และตอบว่าไม่เคย ท่านรองได้สติรีบกลบเกลื่อนว่า ก็ต้องไม่เคยอยู่แล้ว เพราะผมไม่เคยคิดว่าคุณสวยไงล่ะ เลขาคิมค้อนขวับทันที แล้วพวกเขาก็ตัดสินใจเดินหาทางออก ท่านรองอวดว่า เขารู้กลไกของอาคารดี แต่ก็ต้องหน้าแตก เพราะพาไปเจอทางตันซะงั้น สุดท้ายเลขาคิมที่เคยมาที่นี่แล้ว จึงต้องนำหน้าและพาเขาออกไป ท่านรองเดินตามหลังเลขาคิม และทักว่าเขาได้กลิ่นส้มจากตัวเธอ เลยเจอเลขาคิมสะบัดผมใส่ บอกว่า นี่เป็นกลิ่นแชมพูยี่ห้อโปรดของเธอเลยนะ เลขาคิมเห็นท่านรองเดินช้า จึงคว้ามือเขาจูงไป แล้วก็รีบปล่อยทันที แต่ท่านรองกลับจับมือเลขาคิมไว้อีกครั้ง และพาเธอเดินไปที่ทางออก เลขาคิมมากินหนังหมูย่างกับพี่ๆ พี่ๆบอกว่า เลขาคิมเป็นคนบ้างาน มิน่าล่ะ ท่านรองจึงร้อนใจที่เธอจะลาออก เลขาคิมบอกว่าท่านรองอาจต้องการเธอจริงๆก็ได้ พี่ๆเริ่มคิดว่า เลขาคิมชอบท่านรองเข้าแล้ว ท่านรองกลับถึงบ้าน และคิดถึงเลขาคิม เขาอยากรู้ว่าเธอทำอะไรอยู่ เขาลองอ่านหนังสือเล่มโปรดของเลขาคิม และพบข้อความที่ว่า นอกจากตัวเองแล้ว คุณจะคิดถึงคนคนนั้นเป็นคนแรก เท่านั้นก็เป็นเหตุผลเพียงพอให้เรียกมันว่าความรักแล้วล่ะ เขานึกถึงเลขาคิม และรีบค้านกับตัวเองว่า รักเหรอไม่เห็นเข้าท่าเลย แล้วท่านรองก็มาหามอร์เฟียส ท่านรองถามมอร์เฟียสว่ามาทำไม มอร์เฟียสตอบว่าแค่อยากมาเยี่ยม เพราะเพิ่งแวะสำนักพิมพ์มา เขายื่นหนังสือเล่มใหม่ให้ แต่แล้วท่านรองว่าท่านรองคงไม่อ่านอยู่ดี เพราะไม่ชอบเรื่องเกี่ยวกับความรัก มอร์เฟียสพูดว่า ยองจุน นายควรไปเดทบ้างนะ นายต้องเรียนรู้ว่าความรักคืออะไร ท่านรองพูดว่า มีเรื่องอื่นอีกตั้งเยอะที่เขาต้องเรียนรู้ และไล่มอร์เฟียสกลับอีกครั้ง มอร์เฟียสลงมาข้างล่าง และพบเลขาคิมพอดี เขาขอเบอร์โทรเลขาคิม เธอปฏิเสธโดยเลี่ยงว่ากำลังยุ่ง มอร์เฟียสพูดว่า ผมก็ยุ่งเหมือนกัน แต่ผมกลัวจะเสียโอกาสขอเบอร์โทรคุณ เลขาคิมหยิบมือถือมอร์เฟียสไปกดตัวเลขมั่วๆ แล้วรีบวิ่งขึ้นลิฟต์ไปทันที เลขาคิมบ่นขณะรอลิฟต์ว่า หมอนั่นตื้อน่าดูเลย ถ้าไม่ใช่มอร์เฟียส อย่าหวังว่าฉันจะให้เบอร์ ตอนนี้เซรากับเลขาคนใหม่ กลายเป็นคู่ซี้กันไปแล้ว เซราคลั่งคุณโกมาก และเล่าว่าเขาเป็นคนที่ขยันสุดๆ เขาปฏิเสธเดทกับสาวๆ โดยบอกว่าเขาทำงานคลายเครียด และไม่มีอะไรกระตุ้นสมองของเขาได้ดีไปกว่าการทำงานอีกแล้ว เซราบอกว่าเธอได้ยินมาว่า เขาซื้อสูทแบบเดียวกัน10ตัว เพราะจะได้ทำงานให้เสร็จ โดยไม่ต้องเอาเวลามาห่วงเรื่องชุด เลขาคนใหม่สังเกตเห็นเศษอะไรขาวๆติดชายเสื้อของคุณโกด้วย มอร์เฟียสกลับบ้านไปพบแม่กับพ่อ เขาบอกว่าท่านรองยังเกลียดเขาเหมือนเดิม แม่แก้ตัวว่า ท่านรองแค่ไม่ใช่คน friendly เท่านั้นเอง มอร์เฟียสตอบว่า ผมว่าเขาคงไม่อยาก friendly แค่กับผม เพราะเขาเหนือกว่าผมในทุกๆด้าน แม่กับพ่อได้แต่มองหน้ากัน เลขาคิมได้รู้จักตัวแทนของมอร์เฟียสว่ามอร์เฟียสไม่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณะทุกรูปแบบ แต่เลขาคิมก็ใช้ความฉลาด หาอีเมลของมอร์เฟียสมาจนได้ เธอส่งอีเมลเชิญเขามาร่วมงานเปิดตัวห้องสมุด ประจำพิพิธภัณฑ์ของบริษัททันที เซรากับเลขาคนใหม่ ได้พบคุณโกที่เอางานมาส่ง เลขาคนใหม่เห็นเศษอะไรขาวๆ ที่ติดอยู่กับที่เสื้อคุณโกอีกครั้ง เธอคิดว่าเขาใส่สูทตัวเดิม และเริ่มสงสัยว่า จริงๆ แล้วเขาอาจไม่ได้มีสูท10ตัวอย่างที่ใครๆพูดกัน เลขาคิมเอาแผนงานไปให้ท่านรอง เธอเห็นว่าเน็กไทเขาเบี้ยวอีกแล้ว จึงเข้าไปจัดให้ ความใกล้ชิดนี้ทำให้ท่านรองรู้สึกหัวใจเต้นรัวอย่างประหลาด เขารู้สึกตกใจมาก และเริ่มสงสัยว่าระบบหัวใจของเขาผิดปกติ จนต้องไปหาหมอหรือเปล่า แม่ท่านรองมาพบเลขาคิม เธออยากให้ท่านรองไปกินข้าวเย็นที่บ้าน เพราะอยากให้ลูกชายทั้งสอง คือท่านรองกับมอร์เฟียสได้คุยกันนั่นเอง เลขาคิมขอให้เขาทำตามใจแม่ ท่านรองถามว่า ใครเป็นเจ้านายคุณกันแน่ เห็นแม่สำคัญกว่าผมหรือไง เลขาคิมตอบว่า ไม่เลยค่ะ รองประธานอีสำคัญกับฉันมากกว่าค่ะ ฉันจึงอยากบอกสิ่งนี้กับท่าน ท่านกำลังไม่สบายใจเพราะเรื่องของแม่ ฉันไม่รู้ว่าทำไมท่านถึงดื้อกับแม่ แต่อย่าทำอะไรที่จะเสียใจภายหลังเลยค่ะ เย็นนั้น แม่ท่านรองนั่งมองลูกชายสองคนกินข้าวด้วยกันอย่างมีความสุข แม่พูดถึงเลขาคิม ว่าเธอเป็นคนเดียวที่ท่านรองพึ่งพาและเชื่อใจ มอร์เฟียสมีท่าทางสนใจเลขาคิมขึ้นมาทันที ส่วนพ่อก็เอาแต่ชมท่านรองและให้ความสำคัญกับท่านรอง จนมอร์เฟียสน้อยใจแกมอิจฉา พออยู่ด้วยกันสองคน มอร์เฟียสถามถึงเลขาคิมและพูดว่า ดูเหมือนนายจงใจไม่ให้ฉันเจอเธอเลยนะ ทำไมกลัวว่าฉันจะชอบเธอเหรอ ท่านรองพูดทันทีว่า ออกไป มอร์เฟียสบอกกับท่านรองว่า นายนี่ยังเห็นแก่ตัวเหมือนเดิม ฉันบอกว่าฉันยกโทษให้นายแล้ว ฉันยอมทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง แล้วแกล้งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท่านรองจ้องหน้าพี่ชายและพูดว่า ไหนว่ายกโทษให้ฉันแล้ว นายไม่คิดเหรอว่าตัวเองพูดย้ำบ่อยเหลือเกิน มอร์เฟียสถามท่านรองว่า ยองจุน ทำไมนายถึงเกลียดฉันนัก ท่านรองพูดว่า ฉันไม่ได้เกลียดนาย แต่ฉันรังเกียจนาย มอร์เฟียสโกรธมาก เขาพูดว่า ถ้าไม่ใช่เพราะสิ่งที่นายทำ ที่ที่นายยืนอยู่ เป็นของฉันแต่แรกแล้ว ท่านรองพูดว่า คิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ นายมันอ่อนแอและไร้ความสามารถ นายทรมานคนอื่น เพื่อปกป้องตัวนายเอง ถึงเรื่องนั้นไม่ได้เกิดขึ้น นายก็ไม่มีวันมาไกลได้เท่าฉันหรอก มอร์เฟียสโกรธมาก และต่อยท่านรองจนปากแตก ท่านรองจะเอาคืนบ้าง แต่เสียงร้องไห้ของแม่ทำให้เขาต้องหยุดชะงัก ท่านรองขับรถมาที่บ้านของเลขาคิม เลขาคิมตกใจมากที่เห็นว่าท่านรองปากแตก เธอลากเขาเข้าห้องทันที แต่ก็พบว่าห้องของเธอรกมากจึงรีบเก็บของด่วนจี และเอาน้องวัวคว่ำหน้าบนที่นอน เพื่อปิดชุดชั้นในเอาไว้ เลขาคิมทำแผลให้ท่านรอง เธอให้เขาขยับเข้ามาใกล้ๆ ท่านรองเผลอมองเลขาคิมอยู่นาน จนเลขาคิมรู้ตัว พวกเขาผละห่างจากกันทันที เลขาคิมชวนท่านรองอยู่กินรามยอนด้วยกัน ตอนที่เลขาคิมไปต้มน้ำ ท่านรองเดินสำรวจห้องไปเรื่อยๆ เขาเห็นหนังสือนิยายรักของมอร์เฟียส จึงพูดว่ามีหนังสือปัญญาอ่อนที่นี่ด้วย เลขาคิมได้ยินเข้า เธอจึงพูดว่า ท่านจะรู้อะไรล่ะคะ ท่านไม่รู้จักความรักด้วยซ้ำ ท่านรองย้อนถามกลับว่า แล้วเลขาคิมรู้จักความรักด้วยเหรอ คุณโสดสนิทนี่ พอดีท่านรองเหลือบเห็นน้องวัว เขาพูดว่า ทำไมหมอนี่นอนคว่ำหน้าล่ะ แล้วขยับจะเข้าไปดู เลขาคิมตกใจมาก เพราะเธอเอาน้องวัวปิดชุดชั้นในเอาไว้ เธอวิ่งมาดึงเขาไว้ แต่ตัวเองกลับล้มทับลงบนตัวท่านรองซะงั้น เลขาคิมดิ้นจะลุกขึ้น แต่ท่านรองกอดเธอไว้และพูดว่า ขอแค่แป๊บเดียว ผมขออยู่แบบนี้แค่แป๊บเดียว และจากนี้ไป ผมจะรักคุณอย่างหมดใจ แล้ว EP 4 ก็จบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมความสนุกในคลิปต่อไปนะคะ